กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป่าลุง
กินดีๆลูก หาลูกเบิ่ง
เอฟ ซี ทุกท่าน กินข้าวเช้านำกันพี่น้องจ้า กล่องคือบ่แจง ดาดซีนพี่น้องหรือว่าขัวซีนแล้วก็แจ่วพี่อะคมคม คมอำลำกินข้าวนำกันตอนเที่ยงพี่น้องข้าวเช้าแต่กินตอนเที่ยง
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ ได้กินเนื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ได้กินซีนงัวแล้วม่วง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดีดู
มาก่อนมา
เปิดกล้องมาเห็นบ่าวเพ่งนั่งหนบอยู่ก็ได้ใช้พรก่อนกินข้าวสนอง
ฮะ
ไปดีดูน
อืมสบายดีลุง
สบายดีป่าลุง กินข้าวน้ำนองลอยเด้อป่าลุง
อ๋อตัว ซีนแจ่วคักอะไร เขาไปปิ้งทำลายมาเอาเคียงมาปรุงให้ซอยคันนี้เนาะแห้งคัก
พอน้องเดือนบอกกินดิบพี่น้องเอ้ย
ปิ้ง
<coughs>
อันนี้ก็ขั่วพี่น้องเอ้ย นี่พักแก้มกะ
มีผักซี่ผักหอมน้อย
ผักซี่ผักหอมน้อยแล้วก็ผักอัน
ผักอันโบราพาแล้วก็ผักอัน
อันนี้บ่
เอฟซี
อิหยังวะ
อันนี้
บ่แม่น
ผักไง
จักผักอิหยัง
<laughs> โอ้ย เป็นสีบ้าปกติพี่น้องเอ้ย
<laughs> ผักกาดกอง
ผักกาดกล่องบ่นี่
อืม นี่กินข้าวนำกันพี่น้องจ้า
เอาแม่ นะฮะเกี่ยวห้ากบเลยพี่น้องเลย
แม่นถ้าแม่บ่อยู่
นั่งนั่งนั่งกินเลยลูก
ไปที่ป่าลุง
เอาบ่เขา นี่ตับตัวมันอ่อนตัวมันถอย
ก็ตัก
โอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
กินเข่าตรงหัวล้มพี่น้องเอ้ย
ลมกับอูมันเป็นฝาเป็นหายที่จะเจียวผักบอก
ผักอะไรเจียว
ผักเด้ ผักผัก กินตับก่อน
มามา
ลงเลยนะหามัน
เอาน้ำกัน ไอ้ฟ้าเงินเนี่ยเงินบอก
มักเล่น มักเล่น พอลงเล่นกินข้าวแซ่บช่องซ้ำมือแล้วพี่น้องเอ้ย
กินเด้อ
มาเมื่อที่แรกนะก็ ซื้อลาบซีนอยู่ปากช่องมากินแหละพี่น้อง บ่คักปันใดพี่น้องเอ้ย เพื่อให้กินเองเนาะกินข้าวเด้อ วันนี้ ได้เนื้อสดๆมากินเองพี่น้องเอ้ยไปเผาเอาบ่อนเขาเจ้าขาเลย
มื่อนี้
อืม
ไม่เผาเอา
เดี๋ยวหาเพิ่นลืมถ่ายคลิปให้อันตาลุงเบิ่งเนาะ
อืม ลืมถ่ายคลิปจ้ะ
เมื่อคาไล
อยู่บ้านเฮาเนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่อึดผักอึดหญ้ากินเนาะ
มันดุลูก
เนี่ยไอ้ฟ้า
อืม
อืม อืมอืม
เฮาก็มาโรงเรียนมาลูกรอกันละ
มาก็มาทุกอย่าง
กินได้ด้วยลูก
ผักอันมันหอมเลยผัก
อาการกอง
ที่แรกเขาก็บ่มักกันกินมันเรื่องมัก
กินตับเลย แซ่บปะ บางคนก็สินิยมกินดิบพี่น้องเลย แต่ ครอบครัวเฮาเอาครอบครัวเฮาซะเนาะ บ่ค่อยนิยมปานใด
นี่จะกินทุก
มันจะกินสุกเพื่อนเฮา
เขากินเนื้ออยู่ เขาเรียกแล้วเขากินดิบของเขาเขาบ่เห็นจุกเลย จะเป็นดึก ตอนละเป็นแสนเนี่ยเนาะห่วยจะไปกินนี่เสียตัวนี่วะ <laughs> ดึกของเขาซอยจุเฮ้ย
ครับผม
อืมคักอยู่ได้ ปลาขี้ริ้วก็คักกึดๆดี ครับ
โอ้ย
อะไรเจ้านั่นนี่แฮงคัก
สู้ยันเป็นดอก
อืม
กัดเอาลูกทูยังกระดอน้องว่ะ
กินเลย
อืม บอกเป็นเนาะ มันแล้วบอกเป็น
อืมไม่เราเอื้อยลูก
กินกินกันดี
คุณกันที่จะว่ากัน
แบ่งไว้ มันเฮ็ดแหงเฮ็ดหยังให้ลูกนำพี่น้องเอ้ย
มันมัน
พระเจ้าเห็นเป็นพูดน้องไอ้พูดหาร้อย บ้านเฮา
ได้ได้จะพูดว่าเขาบ่ได้นับเนาะ
เจ็ดพูดว่ะ
หึ เจ็ดบ่
สิบเอ็ดพูด
อืมสิบเอ็ดพูด
หาพันหาบ่
อืมอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละ หัวมันเป็นของผู้หัวเว้ย
อืมปวดหัว
ก็แบบประกบมากับเมื่อเนาะ เขาก็คั่วไปกันบ่
แซ่ แซ่
ลิ้นแล้วผักหัวมันเนาะ อืม
ไว้มันจกเห็นไหม
ปิ้งลิ้นมันหลอกผักเขาหรอก
บ้า
กินกินนี่ข้าว
บ้านถ้าเวลาขาง่วนั่น ตัวแรกก็จะเสียเป็นพูดพี่น้องเอ้ย ตีราคาใส่หาพันหกพันแต่เท่านั้นพูดเท่านี้พูดบ่ได้อัน ขาอะไรติดท้ายเป็นโลดอก คือไม่น้องเดือนเอานี่พูดหาร้อยบาท
แซ่
หอยเบอร์สองโลเลยหอยเนาะ
อาจารย์มาเห็ดกินหลอดไว้ให้ลูกสาวกินแน่
อืม ครับ ปล่อยครับเนาะงัวบ่ได้แก่ งัวน้อย
เด้อ ไก่ก็ได้หลายอยู่
ย่ำนี่ย่ำไก่เบาะพี่น้องเสียงเหยียบเหยียบเสียง
ไก่น้อยบ่
ได้ธรรมชาติอากาศธรรมชาติดีพี่น้องเลย
ไก่ที่แม่นะเพื่อน
อืม แม่ละสิบกว่าโตผม ถ้ามันรอดเบิดถึงน้ำหน้าทำกินแล้ว
แค่แต่ห้า เดือนหาเดือนหกอากาศร้อนๆนะหามาแล้วบัดนี้
ไปแล้วอ่ะ
หึ
อ่ะไปแล้ว
โรคพยาธิไก่
โรคพยาธิของไก่
แต่มันคือไปยังบ่มา
หึ
แล้วคือบ่มาแล้ว
แล้วเน้นไปเที่ยวประเทศอัน จีนลูก
ยังขึ้นมา
อืม
คนน่ะอยากคนหาเลยไปเรื่อยนี้น่ะ
อืม
น้องเดือนว่าหาไปใช้เดือนนี่มันคือบ่มา แม่ไปเที่ยวประเทศจีนไปเที่ยวหิมะบ่ฉันเป็นห่าเด้อค่ะ
ให้โต๊ะใจดิพ่อ
มากินมากินมากินตับนี่เลย
แต้มเฮา
ว่าไงลูก
นั่งอยู่
มันนั่งอยู่
เนี่ยอีกตอน จ้า
เอาล้างเลย สดเลยแล้วก่อน
อันนี้ห้อยกัดเดี่ยว ห้อยกัดเดี่ยวดิ ห้อยกัดแบบปุ้ยจะปลอดเพียน
น้องจะบอกกินบ่
ห้อยกัดเลยจะห้อยกัดมาเป็นจับห้อยกัดแบบนี้ ขึ้นมาว่า ห้อยกัดลอยแบบไม่ ดู
กินลูกกินกิน กินแล้วจะน่ะไปโรงเรียน
จับไปจับปู น้องเล่นจ้าอย่าบอก โอ้ยเนาะ โอ้ย เอ้ย
อืม ไอ้ปลาลุงนะลูก
เจ้าอะไรก็กัน
ไอ้ปลาลุงเหรอ
ปลาลุงเบิ่งเลย ไปจับเด้อ
บอกน้ำปลาลุงดู
ใจบารุน ใจบารุน
เออปลาลุงกินข้าวน้ำมีร้อยไหม
ไปลูกมันก็ต่อแล้วกันแล้ว
เดินเสือเนี้ย อืม
เฮ้ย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  นี่หน่อยดิ
อ่ากินข้าวแรกไปละอืมไปเดียว ลงมาปุ๊บ
ครับ
แจมมี่
แม่ทำก็แล้ว เขากิน
พอได้
แต่แม่ไปขุดกบเฮ็ดหยังลูกต้องขาไปขุดกบ
ไม่ยอม ไม่
ห่อนละ ห่อนห่อน
อะ ใส่สดดูวะ
อืมอืมอืม
เมื่อกลัวเจอ เจอนะ
กินดีๆจับเอา จับเอากินหรอก อย่าซื้อใจเล็กหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย กินเลย กินข้าวเหนียวเลยกู ผักหน่อย
เลขมื้อนี้เจ้าสิมาเลขสองสมบัติ
ไปซื้อก็อย่าลืมเลขสามเด้อ
คลิป จังเอาสิได้เอาลงตอนใดละคลิปกับพี่น้องเอ้ยถ่ายไว้นะพ่อน้องเดือน แต่ว่ามื้อนี้นะเป็นวันที่สิบหก
อืมอืมอืม
ยันเลขออกวิทย์ผู้ใดสิได้ลงคลิป บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดโน่ เอามากินหมักแตงร้อยนี่ มาเย็นแขวแท้
อันแถว เดินแก้ว พี่พ่อเอ็นแก้วอยู่ กินดู
เอออย่าบังลูกอย่าบัง
นั่งลงอย่าบ้าง อย่าบ้างก่อน
โอ้คือบ่เห็น
พอน้องเดือนมาเนี่ยแม่งเดือนสิอ้วนแบบพี่น้องเลย ถ้ากินกับเขา ถ้าบอกกินข้าวแล้วเพิ่นไปบอกกินหมดเลย
เย็นดูป่ะ เย็นดู
เย็น
เพิ่นถ้ากินแซ่บกว่าเพิ่นอีก ผักบ่เกี่ยว
แซ่บเนาะอืมครับผม
ไปเรื่อยๆ
กินเหรอ จ่องกินกับกินจ่องหากับหา
ขัวสิ้นกับพอดีสุกโลดพี่น้องเลย บ่ได้สุกแห้งมันสิหยาบเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเดือนให้เด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
ไปไปเลย
จังได๋ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้ากราบสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี